ครับ โอ้ยอ่อนซ่อนหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้น หญ้างัวบ่แม่นหญ้านี่ครับปลูกไว้ พอเกี่ยวแล้วครับมันสิแข็ง ครับ ทั้งหญ้า ถืกปุ๋ยไปครับ คักขนาด งัวสองตัวนี่เหลือเฟือครับ ปุ่นทั้งหม่องปุ่นก็ปลูกไว้ใหม่ หม่องนี้ก็เกี่ยวสิเกี่ยวออกครับให้มันแตกหน่อใหม่ งัวสองตัวนี่ กินแบบสบายครับเลี้ยงงัวมือใหม่ เฮามีป่าหญ้าเฮาบ่ต้องดิ้นรนครับบ่ได้ไปหาทางใดแล้ว เอาแต่อยู่นี่ก็พอ เฟียงกินบ่เป็นเลยครับงัวเดี๋ยวนี้ ปลูกเนเปียก็กำลังขึ้นครับ รถส่วนตัวครับ รถขนหญ้าเดี๋ยวนี้บ่ได้ขนแล้วครับเอาไว้ขี่เล่นซื่อๆครับ เฟียง บ่กินครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหญ้าหลายมันบ่สนใจหรอกครับเฟียง นี่เกี่ยวออกพี่น้อง ปุ่นเนเปียก็กำลังขึ้นทั้งปุ่น ทีแล้วครับ เพิ่น นอนสั่นแหละ เดี๋ยวพาพี่น้องชมงัวผมก่อน คืนนี่ตีสามจักมันเป็นหยังหรอกครับ ตื่นขึ้นมา ดิ้นพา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 นว่ามันติดสัตว์ครับ หญ้าเหลือคอกเลยครับปุ่น หญ้าเหลือคอกลูกก็นอนแต่เช้าครับนี่ บ่ทันได้จักโมงอยู่พากันนอนแล้ว ขี่ขี่งัวมูลงัวก็เอาออกเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย มีแต่น้ำเยี่ยวมันแล้วครับ ป้าน ยิ้มให้กล้องแน่ ยิ้มละบ่มื้อนี้ยิ้มละบ่ บ่ต้องฮ้องนะซุมื้อนี่ขี่รถออกฮ้องนำครับ อันนี้หญ้าเหลือครับ หมดเฮาก็ลงมือไปเกี่ยวครับเพราะมันอยู่ติดพอดี เฮาบ่เกี่ยวไว้ หมดฮ้องปั๊บเกี่ยวใส่เลย นอนเบิ่งหญ้าครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ว่าว่าแมวนอนเบิ่งหญ้าแหละครับ หญ้าเพิ่นหลายซั่นแหละ ปานเอ้ย ปานใดสิติดสัตว์เนาะฉีดยาบำรุงไปแล้วครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆมีแต่กระดูกครับมันบ่พอหญ้า บ่าวแมวก็มาขุนให้มันขึ้น ให้อาหารเสริมแหน่ ตอนนี้บ่ให้แล้วครับหญ้าหลายบ่ อาหารเสริมบ่จำเป็นครับหญ้าเพียงพอ โรคมันก็ มันเป็นหยังคือบ่ค่อยกินน้ำซั้นเดะ บ่าวแม้วก็เลย ว่ามันบ่ได้กินเกลือแร่ก็เลยเอาเกลือแร่มาให้มันครับ มันกิน โป้ ยิ้มให้กล้องแหน่ เร็ว โป้เอ้ย เป็นจั่งใดมื้อนี้มันคือนี่ดีแท้ เป็นมื้อพักติ โป้ครับน้ำตาไหล ออกไปกิน หญ้าว่ายามแลงปล่อยย่างครับ สงสัยสิแมงแคงเหี่ยวใส่ตามันครับ โป้ โอ้ครับผม นี่แหละครับวิถีบ่าวแม้ว มื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิย่างนอนเล่นอยู่เถียงครับเล่นโทรศัพท์ไปซั่นละ โอ้โคตรสบายครับเลี้ยงวัว สบายมาก แม่นบ่โปะ หิวเอิ้นเด้อหิวเอิ้นเด้อ <laughs> น้ำก็เตรียมไว้ให้ครับน้ำน้ำไผน้ำมันเด้งัวผม บ่ได้ยุ่งกันครับใส่ถังนี่ครับง่ายดี เพราะมันแค่สองตัวนะครับ คนถามซื้อแซวครับงัวผู้ตัวนี้ บ่าวแม้วบ่ขายผมก็บ่ขายครับบ่ทันได้ขาย ขายก็ให้มันได้ตัวแม่ ขายบ่ได้ตัวแม่ขายไปเฮ็ดหยัง ครับผมรอแม่มันทับครับ เมื่อคืนนี่ว่ามันแม่มันขึ้น บ่แม่น ว่าขี้เข็บแมงงอดมันตื่นแนวใดผมก็บ่รู้ ส่องเบิ่งตีสาม ปล่อยใส่ลูกก็บ่โคม อวัยวะเพศก็บ่บวม เลยปล่อยมันเบิ่งก่อนครับรอเบิ่งมัน พอฉีดยา ฮอร์โมนบำรุงไปแล้วสองเข็ม ครับเอาไว้เท่านี้แหละสำหรับ คนเลี้ยงงัวมือใหม่ คนที่เลี้ยงไปแล้วก็มีคำแนะนำติชมก็ ว่ากันครับ ยินดีน้อมรับ เพราะว่าผมก็เบิ่งหลายๆคลิปคือกันแหละครับว่ามันเป็นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซี้ครับ ครับผม ฝากไว้เท่านี้นะครับบ่าวแม้วก็ได้ สิไปนอนก่อนมันสำบายโพดครับเลี้ยงงัว